สวัสดีค่ะ อยู่กับ Smile airry Channel นะคะ วันนี้นะคะ เรากำลังเดินทางไปที่พัทยานะคะ ไป Koh larn กับ เพื่อนๆ แล้วก็แม่แล้วก็มีแฟนนะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นทีมเจ้าเก่าคนเดิมนะคะ ส่วนอีกสองคนที่เหลือไม่มาก็คือแป้งกับยูลานะคะ ถ้าใครไม่รู้จักสองคนนี้นะคะ ให้กลับไปดูคลิปที่เที่ยวทะเลบางแสนนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเดินทางไปพัทยาอยู่นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงเดินทางมีคนขับรถให้เราส่วนตัวนะคะ เนี่ยค่ะคุณเพื่อน คุณเพื่อนแก น่าเราบวมแท้ เนี่ยอืมเป็นเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมาสิบชาติสิบปีค่ะสิบภพนะ ใช่ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราขอเวลาเดินทางก่อนนะคะ แล้วไปเจอกันที่นู่นเลยนะใช่ค่ะ
I think about your day and ask you how it is. Why are you being cruel when we could have all this? In the drive-through, order my food. Let's stay up all night. Let's pretend we're alright. In the drive-through.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์เร่งรีบใช่ไหมคะที่รักขา <laughs> เพราะว่าเรือออกเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา
เที่ยง
เที่ยง
ได้ยินเสียงปี๊ดนะ
<laughs> เขาเรียกใช่ไหม
เรือปี๊ดแล้ว If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun.
ตอนนี้นะคะอยู่บนรถสองแถวนะคะ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าแต่หน้าแต่ละคนคือไม่ไหวแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ดูดูดูเม็ดเหงื่อ <laughs>
ร้อนพี่พี่
คิม
โอ้โหแม่อยู่หน้าไฟพอดี
ของเราได้เครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่ม เจอรี่โซดาอันนั้นเป็นโค้ก
สงสัยจะต้องหลบจนกว่าแดดจะหมดแล้วค่อยออกไปขับรถ
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเกาะล้านแล้วนะคะ กับสภาพที่ ยุ่ยยี่หมดแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาหาร้านข้าวกินนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอะไรคะ
เลิฟออนซีค่ะ
อ่านี่ค่ะนี่ก็สั่ง
ก็คือ
ได้แล้วนะคะ เรียบร้อย
ไม่ส
สั่งเรียบร้อย อันนี้เป็นอะไรคะ
ออกมาเที่ยวเกาะล้านไปกินกะเพรานะคะกะเพราหมูด้วยค่ะ
แล้วเนี่ย กินอะไรคะ
จะเข้าปากแล้วนะกะเพรากุ้ง คนหิว
ส่วนนี่ก็เป็น
คนหิวจะเข้าปากแล้ว
นี่เป็นหมู
อะไรเกาหลีไออะไรไม่รู้
เกาหลี อ่ะพี่ปิง เงี้ย ดูดิคุณโหมีกับแมงกะพรุนอยู่บนหัวเลย ชอบอ่ะชอบชอบมากเลยก็ชอบทำ vlog อย่างนี้มากเลย
บอกนั่งรถสามล้ออะ
อ่าค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พักบ้านเฉลียงลมใช่ไหมอืมนี่คือที่พักของเรานะคะพักมาสองคืน
เฉลี่ย สองคืน
สามวันเนาะ อืมก็ก็
สามวันสองคืนมันจะโอเคกว่านะ
เออก็สามวันสองคืนไงโอ้โห ก็เดี๋ยวเรารอเข้าไปพักข้างในนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องอยู่ค่ะ
แล้วเราจะไปเช่ามอไซค์กัน
ใช่เราจะไปเงี้ยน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 กันนะคะ
แต่งั้นไปไหนกันดูวิวทะเล
นี่ดูนี่ค่ะ
สาดไป
คือวิวริมทะเล กล้องทันนี่ก็สุดยอดจริงๆเลยนะคะดูน้องหมายังนอนสบายเลยคิดดู
ลมเย็นดีมาก
นี่ดู ดีมากจริง
ปากไม่มีสีเลย
นี่อุ้ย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 นี่แต่งหน้าแต่เช้าเพิ่งจะได้เห็นหน้าดูสิ ดูเอ้ยเห็นหน้าตอนเปิดคลิปแล้วนี่หว่า
เราอยู่บนรถเราอยู่บนรถ
นี่ไง ใช่ใช่เรายังอยู่บนรถนะตอนนี้ก็ถึงแล้ว นี่ชอบมากเลย
ดูสภาพขนอะไรมาบ้างคะดู ขนอะไรมาบ้างเนี่ย
ได้มาหมดเลย นี่ถ่ายถือดิดูดูตัวตัวฉันมั่งดูฉันมั่ง
ดูดู
เนี่ย เนี่ย
เขาแบบสีเสื้อเขาแบบ
สดใส
คือสดใสมาก
อืมลมอย่างเย็นนะถ้าหันมาทางเนี้ย
แม้จะปิวแล้วเนี่ย
ถ้าหันมาทางเนี้ยดูดิ หันหันอย่างนี้ไม่ได้เลยอ่ะ นี่ต้องหันอย่างนี้แล้วหัวก็จะเถอะ
แม้ฉันจะปิว
นะคะไว้เจอกันในห้องพักค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูหอบสัมภาระนี้คุณแฟนเราถือให้นะคะ ดูสิ ดู สวยมากทุกคนดูสิ ว้าว ตอนนี้นะคะก็
เอาเหมือนอยู่บังแสงไอหมดเลยอ่ะ
อ่ะเอาไปแสง นี่ค่ะก็คือไปอาบน้ำมาเรียบร้อยก็จะไปผจญภัย คุณแม่ เอออยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่ นี่
ดีนะคะ
สังเกตตาหน่อย
เอ้ย
ไหนคะขอดูตาหน่อยค่ะ
เอ้ย ทำไมตา
ขอเบิ่งเลยค่ะ
ตาแบบตาเขียวมากเลย
นี่นี่นี่น้ำเริ่มขึ้นแล้วดูสิ ตอนแรกน้ำไม่มีเลย นี่นะคะกำลังขี่รอบเกาะ เพื่อหาวิว
มันลงได้
ถ่ายรูปสวยๆ
นู่นน่ะร้านอาหารเย็นอ่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ ลมอาจจะเข้าแล้วจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเรานะทุกคน แมนขี่ดีๆนะครับ เฮ้ยเหยยเหยยกันเลยไง นี่อยู่สิสวยมากสวยมาก อ้าว <laughs> กำลังถ่ายกระจกกันเลย โอ้โหเหม่ง ตรงนี้อยู่ข้างบนเขานะคะ
ก็ได้นะ หนูยังไม่ได้ถ่าย
ไม่เป็นไร
YouTube ใช่ไหม
นี่ไงกำลังถ่าย YouTube อยู่
เอาล่ะ
ดีนะคะกำลัง มาดูพระอาทิตย์ตกนะคะ พิมพ์ โอ้พ่อหนุ่มแบดบอย อืม
พรุ่งนี้เช้าจะไปไหนไหม
พิมพ์ถอยหน่อย ถอยหน่อย ถอยหน่อยเงี้ยวปลาหมึกย่าง นี่ตอนนี้ทุกคนกำลัง หาของกินอร่อยอร่อยนะคะมาอยู่กันที่ตลาด ไหนคุณเคมคุณได้อะไรคะวันนี้ นมสดเหรอ
มะพร้าว
อ้าวมะพร้าวเหมือนนมสดเลย
แล้วก็ได้หมึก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 ย่าง
นี่ฉันก็ของฉันก็มีอันนึงอันนี้ของแฟนฉัน
ส่วนของตัวเองอยู่ไหนคะ
ฉันยังปั่นอยู่ค่ะ รออยู่นะคะ นี่เป็นบรรยากาศ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนคืนแล้วค่ะทุกคนแล้วเราก็กำลังอยู่คนเดียว เฝ้ารถค่ะ เฝ้ารถ เป็นคนเฝ้ารถค่ะ คนอื่นไปเซเว่นยังไม่กลับมาส่วนเราเฝ้าของที่รถ เยี่ยมไปเลย นี่นะคะก็กำลังโซยข้าว
กำลังจะซัดข้าว
โซยข้าวอยู่ข้างบน ข้างบนแบบข้างบนเลยทุกคน นี่ขออนุญาตไปกินข้าวกันนะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะ ก็กำลังนั่งกินข้าวเช้า กันอยู่ส่วนข้างบนก็นั่งกินกันอยู่ เสียงอะไรนี่ อาหารเช้านะคะก็จะเป็นแยมสตรอเบอรี่ขนมปังแล้วก็ เป็นอาหารเช้าไข่ดาวแฮมแล้วก็ไส้กรอก ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะดูสองคนหลังนั่นสิแก เขานั่งกินหน้าบ้านตัวเอง กำลังไปทะเลกัน <laughs> หมามาสะดุ้งพี่อ่ะ
ต้องตกใจ
เฮ้ยมีคนไปเปลี่ยนชุดว่ะตอนแรกไม่ได้ใส่ชุดนี้นี่ ทำไมกลัวกลัวแพ้ฉันเหรอ
เขาบอกว่าเขาจะไปซื้อชุดใหม่อยู่
เมื่อวานที่บอกอะนะ อุ้ยสวยจัง เอาหนึ่ง
พี่ไม่ได้ถ่าย พี่ถ่ายวิดีโอ วิดีโอ วิดีโอ
นี้มาอีกที่หนึ่งนะคะ ได้ถ้าไม่อยากใส่ไม่ก็ใส่ โหไม่โฟกัสเลย พี่เปียม วิ่งยังยังยัง นี่ค่ะแล้วก็กำลังมาหาข้าวเที่ยงกินนะคะ แต่ว่าเรามาอยู่ที่ไหนคะ
อะไรวะ อะไรเบเบสักอย่างนะ มาตาต้าเบคาเฟ่
อ่าใช่เป็นคาเฟ่นะคะ ดูติดอยู่กับ สวยไหม สวยมากทุกคนแบบอารมณ์แบบ เหมือนนั่งอยู่ บาร์
ที่รัก
นี่คือเครื่องดื่ม นะคะ ที่สั่งมา แล้วดูเขานี่เขาเป็นคนที่ชอบ
เดี๋ยวให้แม่งเห็นปลั๊กไฟ
เขาเป็นคนชอบถ่ายรูปนะคะ
นะ
น่ารัก น่ารักจัง นี่ดูพี่อี ลองกินของดูไหม อืม อร่อย อร่อย
ควันอร่อยเลยทั้งคู่เลย
อืม
มานั่งเล่นได้นะเย็นๆนะพี่ว่าบรรยากาศน่าจะดี
ขอให้คนไม่เยอะได้ไหม
เดี๋ยวถ่ายที่อุโมงค์สักรูปหนึ่ง ประกอบ
อุโมงค์อะไรเหรอ
นี่ไหนอุโมงค์ทางเข้า
ไหน ตอนนี้เราได้ร้านข้าวแล้วนะคะ อยู่ที่ร้านอะไรอ่ะ
อะไรวะ One Million ใช่ปะเออ One Million Cafe
อืม จะสั่งอะไรไป อะไรไม่รู้ รอดูนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ คือไม่ได้ถ่ายตอนไปเล่นน้ำทะเลค่ะ
นี่หน่อย
จะลง
ไม่ได้ถ่ายรูปนะ กดไปแล้ว ไม่ได้ถ่ายรูปนะ อุ้ยโคตรสวย
ตอนนี้ก็กำลังจะไปกิน อาหารเย็นกันนะคะ ส่วนนั้นก็เพื่อนๆนี่นะจ๊ะ คิมมันนี่หน่อยสิ ไม่เพื่อนเราโอเค อืม
อ่า
อืม มันจะไปกินกัน
สภาพตา กุญแจอยู่ข้างในแม่
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านครัวเฉลียงลมนะคะ
Koh larn🏖 Koh larn🏖 บอกด้วยสิ Koh larn🏖 ใช่ไหม
ก็มันไปคลิปต่อกันไง
เอาเหรอต่อคลิปเหรอ โอเค ลมดีมากเลย
หล่อยัง ตอนนี้เราทำอะไรอยู่
นั่งเรือกลับไงพัทยา
เย้วันนี้หมดวันแล้ว อี้หมดวันแล้วใช่ไหมอุ้ย อ่ะแม่แม่
จ๋า
เรากำลังไปไหนคะ
กำลังกลับกรุงเทพค่ะ
เพื่อน อืม แต่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวใช่ไหม
ใช่ ไปกินติ่มซำครับที่ชลบุรี
เดี๋ยวไปเจอที่นู่นเลยดีกว่า บ๊ายบาย